สวัสดีปุณาพจน์ ก็มาวัดด่านพระอินทร์ นะ ใช่ไหม ก็คือ อาอยู่นิคมคำสร้อยตรง บ้านสุริโยนะ ใช่ไหม ปู่ก็ อาอยู่ ก็คือ เป็นการ มาชมพญานาคของอาจารย์พล นะ ก็สวยงาม อลาม นะเป็นแบบธรรมชาติ ใช่ไหม เป็นพระพิฆเนศ นะเป็นหินศิลาแลง ใช่ป่ะ ก็ได้ ด้วยบุญญาบารมี นะก็คือ องค์พญานาค ใช่ป่ะเขาเรียกพญานาคที่นี่ก็คือ พญานาค พญาเพชร พัชรนาคราช พญาเกศแก้วนาคราชนะ ก็ตามตำรา ใช่ป่ะเป็นแบบ รูปนะก็สวยงาม อาราม ใช่ป่ะหน้า ส่วนนี้ก็เป็นองค์พระ พิฆเนศ นะก็สวย ปู่นาพจน์ก็ได้มาหน้าเตียงนี้ เดี๋ยวหาว่าปู่ไม่มาดูหน้าปู่ก่อนโอเค ดูนิดนึงเดี๋ยว ขึ้นไหมของปู่ ใช่เนาะใช่ ก็ สวย อาราม พระพิฆเนศ พลังบารมีก็คือถ้า องค์พระพิฆเนศวรนี่ก็คือเป็น ลูกขององค์พระศิวะกับแม่อุมานะ ก็ดูสวยเป็นหินศิลาแลง นะ ใช้หินปั้น ก็เป็นมหาโภคทรัพย์เป็นครูดนตรี แบบโบราณโบราณ นะ ก็ ดูสวย สดงดงาม นะ เป็น แบบ สวยแบบธรรมชาติ ใช่ไหมนะตู้บริจาค ทำท่านหน่อยอ่ะแต่ เดี๋ยวหาว่ามาเหยียบ นี่ก็คือ ใช่ไหม ทำหาตังค์ก่อน เป็นแบบ เย้าเยือน เดี๋ยวปู่ก็มานั่นก็ได้ ก็จะทำ เสร็จแล้วก็ จำเพาะเจาะจง <laughs> ห้ามมองนานเดี๋ยวติดใจ <laughs> บอก ติดองค์ฤาษี เฮ้ย ก็สวยสดงดงามอีกหนึ่งที่ เดี๋ยวคลิปหนึ่งปู่ก็คงจะถ่ายไว้แค่นี้ ใช่ป่ะ แล้วก็เดี๋ยวคิดละ สามนาทีห้าสิบ นะก็ ถ่ายทำเลสวยสวยสดงดงาม หนึ่งจุด ปู่ก็คิดว่าเป็นหนึ่งจุดแห่งพญานาค